สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอ้อยจะมาเฮ็ดเมี่ยงปลาเผาเด้อจ้า ปลานิลเราซื้อมา 1 กิโลจ้า ให้ทางร้านเพิ่นผ่าท้อง ควักไส้ออกเรียบร้อย ก็มีตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือ ยายอ้อยจะเอาไปล้างจ้า เหงือกมันยายอ้อยก็จะดึงเอาออกให้เบิดจ้า แล้วยายอ้อยจะล้างด้วยน้ำซาวข้าวเด้อจ้า ปลาเราจะได้บ่คาว เราจะล้างเอาเมือกเอาเลือดออกให้เบิดจ้า ล้างน้ำเปล่าแล้ว ยายอ้อยก็จะเอาน้ำซาวข้าวมาล้างอีกรอบหนึ่งจ้า เราก็จะล้างจนกว่าว่าเมือกเหนียวๆ มันออกเบิด มันจะเฮ็ดให้ปลาเราบ่คาวจ้า ล้างด้วยน้ำซาวข้าว เดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งจ้า เราล้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเอาตะไคร้กับใบมะกรูดจ้า ยัดใส่ท้องปลา มันจะได้หอมสมุนไพร เฮาเอาตะไคร้ใบมะกรูดใส่ท้องเรียบร้อยแล้ว มาเอาเกลือทาเลยจ้ะ เอาเกลือโปะไปหลายๆ เลย เดี๋ยวเฮาจะเอาไปย่าง เฮาย่างเฮาก็ใช้ไฟอ่อนจ้ะ ยายอ้อยจะย่างข้างละ 25 นาทีจ้ะ ว่าปลาเฮาตัวใหญ่ ทาเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาขึ้นย่างเลยจ้ะ ยายอ้อยก็จะย่างแต่ละด้านให้มันสุกไปเลยจ้ะ เฮาจะบ่กลับแต่ละด้านบ่อย เดี๋ยวเนื้อมันจะเละ ช่วงรอปลาสุก เฮาก็ไปเฮ็ดน้ำจิ้มเลยจ้ะ เครื่องเฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวเฮาก็มีตะไคร้ กระเทียม พริกขี้หนูสวน พริกแดงจินดา รากผักชี น้ำบักนาวจ้ะ บักนาวยายอ้อยใส่สามลูก น้ำตาลทราย 2 ช้อนแกง ชูรสช้อนชาหนึ่ง เกลือช้อนชาหนึ่ง น้ำปลาจ้ะ ยายอ้อยจะใส่เครื่องปั่นจ้ะ ก่อนจะปั่นยายอ้อยก็จะหั่นพริกแดงจินดา แล้วก็รากผักชี แล้วก็กระเทียมให้มันชิ้นน้อยลงจ้ะ มันจะได้ปั่นละเอียดง่าย ยายอ้อยก็เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนำจ้ะ น้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยจ้า ปลาเราย่างมาด้านหนึ่ง 25 นาทีแล้ว เราก็มากลับด้านจ้า เราก็ย่างไปจนกว่าว่าปลาเราสุกครบเวลาจ้า ไฟมันอ่อนแรง ยายอ้อยก็จะมาเอาที่รองตะแกรงที่เรารองไว้ มันสูง เราก็มาเอาออกจ้า แล้วก็มาเช็กเบิ่งว่าปลาเราสุกหรือยัง กลับด้านอีกหน่อยหนึ่ง ปลาเผาเราก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็ไปจัดจานเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมี่ยงปลาเผา กินคู่กับน้ำจิ้มเปรี้ยว ผักสดๆ ขนมจีนหรือว่าเส้นหมี่ขาว เป็นอาหารเพื่อสุขภาพจ้า